เกิดอะไรขึ้น อาปูน ทำอะไรของแม่นะ ฮะ โอ้ยอีกละ หางานให้แม่อีกแล้วนะเธอเนี่ย นี่แอลกอฮอล์เช็ดออกเลย โอ้ยเช็ดยังไงก็ไม่ออก เช็ดยังไงก็ไม่ออก อาปูนนะอาปูนทำไงดีนะ
เอานี่ไปแม่
อะไร อ๋อ มีซีดเมาส์เหรอ ได้ละ ต้องเจอค่ะ ตัวนี้เลย เป็นไง โอ้ย โอ้ยออกเลยอ่ะ หายคราบเลย นี่อ่ะ ต่อไปนี้ปูนจะไปเขียนกระดานของแม่ใช่ไหม ไม่เป็นปัญหาสำหรับแม่ละ ง่ายนิดเดียวเลย อืม
จะถืออะไรทำไม